สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราเจอกันทางคลิปแล้วกันเนาะค่ะ ก็มีภารกิจเล็กน้อยนะคะ เราเจอทางคลิปแต่ว่าใช้เวลา 30 นาทีเท่าเดิมนะคะ โอเค ขณะที่เรากำลังรอเพื่อนๆเข้ามานะคะบางคนก็อาจจะยังไม่เปิดนะคะ เด็กๆก็ทำตามที่คุณครูพูดไปได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้มาเตรียมสมุด dictation ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้เตรียมนะคะ เตรียมแล้วก็ pause เอาไว้ หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ค่ะ หยุดวิดีโอไว้ได้เลยค่ะ ส่วนคนที่เตรียมสมุดแล้วนะคะ มาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานครั้งที่ 3 NO จุดนะคะ NO จุดมาจากคำว่า number นะคะ มีเด็กๆหลายคนนะคะ อ่าน NO มาให้ Kru Lee นะคะ ค่ะคำนี้นะคะ NO จุดนะคะ หรือว่าจะเห็นตัวเลข NO จุดแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องรู้นะคะว่าเป็นตัวย่อมาจากคำว่า number ที่แปลว่าเลขที่นะคะ หรือว่าแปลว่าลำดับที่นะคะ โอเค Today is Friday the 3rd of September September เดือนนี้เดือนอะไรแล้วคะ เดือนนี้เดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนแล้วผ่านไปหลายเดือนแล้วเนาะนะคะ 2021 นะคะ ปี 2021 โอเคค่ะ We will start the dictation first. Okay, the first word is earth โลกออกเสียงว่า earth โลก เติมตัวอะไรดีคะมีคนรู้รออยู่ก็คือตัว e นั่นเองนะคะ E A R T H earth แปลว่า โลกนะคะ โอเค the word number two important สำคัญ important สำคัญตัวอะไรหายไปคะ What is the missing letter? Letter I. Very good. I M im นะคะ important สำคัญ โอเคค่ะ ใครถูกก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ต่อไป The next word number three is ocean ocean มหาสมุทรค่ะ ตัวอะไรหายไปคะ What is the missing letter? What is the missing letter? Letter ocean ocean ก็คือตัว C นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ocean ต่อไปนะคะ number four, the word number four, cover Cover แปลว่าปกคลุม เอ๊ะ ตัวอะไรหายไปเอ่ย What is the missing letter? Cover เออสระโอนะ ก็ต้องคือตัว O นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ถูกต้องอีกแล้ว cover แปลว่า ปกคลุมนะคะ หรือใช้กับคำว่า cover ศิลปินก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่น เราชอบ Blackpink ใช่ไหมคะ ชอบวงอื่นๆ BTS ใช่ไหมอ้าวแล้วก็ไปร้อง cover หรือว่าไปเต้น cover นะคะอันนั้นก็แปลว่าไปเลียนแบบใช่ไหมคะ โอเค number five, the last word is pollute มลพิษ pollute มลพิษ อะไรหายไป What is the missing letter? อ้าว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็คือ letter O นั่นเอง pollute นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใครได้กี่คะแนนแล้วใส่ลงไปเลยนะคะของคุณครูได้ 5 ใส่ลงไปเลย แล้วก็ทำยังไงคะ แคปหน้าจอมาส่งด้วยนะคะ อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ Don't forget to write your name, your class, your number. โอเค Now I would like you to open your book. Open your book on page 30. Open your book on page 30 เล่มไหนเอ่ย เล่มสีส้มนี้ค่ะ เล่มสีส้มนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาเลยนะคะ โอเค And prepare your pen, red pen, colorful pen, highlight, up to you. Okay, we will study about natural resources again. Natural resources นะคะ เราก็จะยังอยู่ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติจำได้ไหมคะ resources แปลว่า ทรัพยากร ทรัพยากร ใช่ไหมคะ natural แปลว่า ธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติมีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ โอเค ต่อนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติที่วันนี้จะเรียนนะคะก็คือ water water อุ๊ย ขอทวงงานหน่อย ใครยังไม่ได้ส่งคลิปอ่านคะ2คลิปแล้วนะอ้าวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่3แล้วนะคะ ต้องฝึกฝนตัวเอง You have to practice yourself. Practice makes perfect. ครั้งแรกๆอาจจะไม่ดีนะคะ ฝึกไปนะคะ เด็กๆก็จะอ่านเร็วขึ้น อ่านถูกต้องมากขึ้น อ่านเก่งขึ้น โอเค เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคนะคะ เราจะมาอ่านไปพร้อมๆกัน อ้าว ดูค่ะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ Water is the most important resource on our planet Earth นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย Water แปลว่า น้ำ ใช่ไหมคะ น้ำ is the most important เมื่อกี้คำว่า important แปลว่าอะไร สำคัญใน dictation ใช่ไหมคะ อ้าว น้ำเป็น resource แปลว่าอะไรคะ อยู่ข้างบน ทรัพยากร ใช่ไหมคะ เป็นทรัพยากรที่ the most เลย the most แปลว่าสำคัญที่สุด อ้าว ขีดเส้นตามเลยค่ะ นะคะ เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปก็ได้นะ นะคะ แต่ว่ามันก็มีมาเพิ่มได้ถ้ามีฝนตกลงมาใช่ไหมคะ อ้าว ต่อไปนะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว It is also the resource we have the most of อ้าว มันก็เป็นทรัพยากรที่เรามีมากที่สุดเลย เห็นไหมคะ เอ๊ะ น้ำมีตรงไหนบ้างอะเด็กๆตอบมาค่ะ น้ำมีตรงไหนบ้างคะ น้ำในคลอง น้ำในแม่น้ำ น้ำในลำธาร น้ำในมหาสมุทร ใช่ไหมคะ เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็น้ำที่มาจากขั้วโลกด้วย ใช่ไหมคะ ที่มันจะค่อยๆละลาย เพราะว่าตอนนี้ใช่ไหมคะ โลกเราก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้น้ำบนอะไรนะ น้ำแข็งที่ขั้วโลกใช่ไหมคะ ค่อยๆละลายลงมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ก็มีเปอร์เซ็นต์น้ำท่วมได้นะ เพราะว่าปริมาณน้ำแข็งที่ขั้วโลกมันเยอะมากเลย โอเค ต่อนะคะ In fact ถึงตรงนี้แล้วนะคะ It covers about 70 of our planet มาค่ะ In fact นะคะคำนี้แปลว่าความจริง ในความจริงแล้วนะคะ it covers about 70% of our planet ในความจริงแล้วมันในที่นี้คืออะไร เราพูดถึงอะไรอยู่คะ พูดถึงน้ำ ฉะนั้น it ในที่นี้หมายถึงน้ำ น้ำมัน cover เมื่อกี้ในสมุดมี cover แปลว่าอะไรคะ ปกคลุมใช่ไหมคะ น้ำมันปกคลุมไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์ 70% นะคะ ในโลกของเรา โอ้ เยอะมากเลยเนาะ แต่ว่าน้ำที่มันปกคลุมเนี่ย มันใช่น้ำที่เราดื่มได้ เอามาซักผ้าได้มาทำกับข้าวได้ไหมคะ ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นน้ำทะเล ถูกต้อง มาดูต่อค่ะ เรามาดูต่อนะคะ Without water life cannot exist โอ้ยคำนี้นะคะคำนี้ไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลยนะคะเขาบอกว่า without ไร้ไม่มีปราศจาก โอ้ไร้ไม่มี ปราศจาก แปลว่าทุกคำที่แปลในทางที่ไม่ดีเลยแปลว่าไม่มีเลยใช่ไหมคะอ้าวนะคะถ้าไม่มีน้ำแล้วwithout water ถ้าไม่มีน้ำ life cannot exist ใช่ไหมคะ life แปลว่าสิ่งมีชีวิต ชีวิตต่างๆก็ทำไมคะ ไม่สามารถดำรงอยู่ได้คำว่า exist แปลว่าดำรงอยู่ ดำรงอยู่หรือว่ามีชีวิตอยู่นะคะ cannot แปลว่าไม่สามารถ โอ้ เด็กๆว่าจริงไหม นะคะ อดอาหาร 5 วัน 7 วันยังไม่เสียชีวิตนะอ้าวแต่ถ้าขาดน้ำนะคะ วันหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วนะ มาดูกันค่ะ ด้านล่างหนังสือของเด็กๆนะคะ มาดูด้านล่างหนังสือของเด็กๆนะคะ โอเค นะคะ เมื่อกี้บอกว่าน้ำมี 70% ใช่ไหมนี่ไงสีดำ 70% เป็นน้ำใช่ไหมคะ แล้วอีก 100 ถ้าคิดว่าทั้งโลกเป็น 100% ใช่ไหมอ้าวแต่ว่าเป็นแผ่นดินใช่ไหมคะ LAND land พื้นดินแผ่นดินนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ 30% โอ้โห มีพื้นดินนิดเดียวเองนะคะ ต่อไปค่ะ fresh water นะคะ น้ำที่มันเป็นน้ำจืดนะคะ มีกี่เปอร์เซ็นต์ Oh my god 2% Oh my god 2% เท่านั้นเอง นอกนั้นเป็น salt water เป็นน้ำเค็มหมดเลยก็คือน้ำทะเลนั่นเองนะคะ แต่ว่าน้ำทะเลเอามาทำเป็นน้ำจืดได้ไหม น้ำทะเลเอามาทำเป็นน้ำจืดได้ไหม ได้นะคะ มีหลายๆประเทศนะคะ มี เทคโนโลยีนะคะ ที่จะเปลี่ยนน้ำเค็มให้เป็น น้ำจืดได้ แต่ว่ามันไม่ได้จืดเหมือนน้ำที่ อย่างบ้านเราอย่างนี้นะคะ ก็ยังจะมีความเค็มอยู่นะคะ แต่ว่าเขาเป็นประเทศที่ไม่มีน้ำจืดเลย หรือว่ามีน้ำจืดน้อย เขาก็มีการผลิตเกิดขึ้น และในอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่ ถ้าเรายังคงตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำยังไม่เพียงพอ เราอาจจะต้องเอาน้ำทะเลมากลั่นมากรองมาผ่านกรรมวิธีต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้น เราต้องใช้เงินซื้อน้ำแพงมากขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปค่ะ ถึงตรงนี้แล้ว โอเค There are two types of water. There are two types of water. เขาบอกว่าอะไรคะ There is, there are, there was, there were แปลว่า มีอะไรเอ่ย เหมือนอะไรนะ types of soil ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น types of water ก็คือมีน้ำอยู่ทำไมคะสองประเภท มีน้ำอยู่สองประเภท มีหนึ่ง One, fresh water. Two, salt water. โอเค Fresh water found in lakes, rivers and canals. นะคะเขาบอกว่าน้ำบริสุทธิ์น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ found แปลว่าพบในทะเลสาบ lake ทะเลสาบ นะคะ ประเทศไทยมีทะเลสาบไหมคะ ประเทศไทยมีทะเลสาบไหมคะ มีค่ะ มีกี่ที่คะ มีที่เดียวค่ะ ทะเลสาบหมายถึงแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ ต้องบอกว่าใหญ่ นะคะ ไม่ใช่เป็นแค่บึงหรือสระหรือบ่อนะคะ เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่นะคะ เขาถึงจะเรียกว่าทะเลสาบนะคะ มีอยู่ที่เดียวค่ะที่ทางภาคใต้นะคะ ให้ทายจังหวัดอะไรภาคใต้ ไม่ใช่ยะลา ไม่ใช่ปัตตานี ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ ไม่ได้ยิน <laughs> ไม่ได้ยิน แต่คำตอบคือ จังหวัดสงขลาค่ะ ชื่อว่าทะเลสาบสงขลานะคะ อาจจะมีใครเคยได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้มาดูต่อนะคะ เป็นทะเลสาบแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่จังหวัดสงขลาเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ ต่อไปค่ะ river แปลว่า แม่น้ำนะคะ แล้วก็ canal canal แปลว่าคลองนะคะ สมัยก่อนตอนที่ คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ของคุณครูนะคะ เป็นเด็กนะ คลองเยอะมากเลย แต่ตอนนี้มันกลายเป็นถนนไปซะเยอะแล้วนะคะ อ้าว many use นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้มากมายจริงไหม น้ำ fresh water เอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปดื่ม เอาไปทำอะไรได้อีกคะ เอาไปซักผ้า เอาไปทำอะไรคะ เอาไปทำในอุตสาหกรรมต่างๆ ใช่ไหมคะ ล้างเลิ้งอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ การเกษตรได้ไหม เกษตรกรรมก็ได้ อะไรอีกคะ โรงงานเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มต่างๆ โอ้ ประโยชน์ของน้ำมีมากมายนะคะ ใช้ล้างรถก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ เยอะแยะไปหมด ฉะนั้นถ้าใช้อย่างไม่รู้คุณค่า มันอาจจะหมดไปก็เป็นได้ โอเค number two, salt water salt water นะคะ น้ำเค็ม แปลว่าน้ำเกลือ เดี๋ยวจะนึกถึงน้ำเกลือล้างแผลหรือว่าน้ำเกลือที่เอาไว้ทำอย่างอื่นนะคะ เรียกว่าน้ำเค็มนะคะ Found in the sea and the ocean นะคะ found แปลว่าอะไรเมื่อกี้เหมือนกันเลย found คำนี้กับ found คำนี้แปลว่าพบนะคะอ้าวน้ำเค็มก็พบได้ที่ไหนคะในทะเล เห็นไหมคะในทะเล and the ocean ต้องอ่าน the เพราะว่า o เป็นสระนะคะอ่านว่า the ocean นะคะอ้าวในมหาสมุทรมหาแปลว่าใหญ่มากนะคะมหาสมุทรโอเค very few use นะคะใช้ประโยชน์ได้น้อยมากคำว่า few แปลว่าน้อยนะคะ very แปลว่ามากน้อยมากแต่จริงแล้วก็สามารถเอามาทำได้นะโอเค the next page วันนี้เราเรียน2หน้านะคะโอเค ready go. Even though 70% of our planet is covered in water อ้าวมาดูค่ะคำว่า even though แปลว่าแม้ว่าแม้ว่าไอ้ 70% นะคะของโลกใบนี้มันจะถูกปกคลุมนะคะเห็นไหม cover ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ only 2% of all the water is fresh water แล้วก็แค่ 2% เท่านั้นที่มันเป็นน้ำเปล่าน้ำจืดเห็นไหมคะThis is important because we need fresh water not salt water นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากเลยก็เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรานะคะ need แปลว่าต้องการต้องการแบบขาดไม่ได้เลยนะต้องการน้ำเปล่าน้ำบริสุทธิ์ใช่ไหมคะน้ำจืด not salt water แต่ว่าไม่ต้องการน้ำเค็ม แต่เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าในอนาคตถ้าเรายังไม่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะวันใดวันหนึ่งเราอาจจะต้องใช้น้ำเค็มในการเอามาซักผ้าเอามาดื่มเอามาทำกับข้าวก็เป็นได้นะคะโอเคแล้วเราก็ต้องจ่ายเงินในการซื้อน้ำแพงมากขึ้นโอเค next and because we cannot drink salt water และก็เพราะว่าเราไม่สามารถดื่มน้ำเค็มได้ทำไมเราดื่มน้ำเค็มไม่ได้ก็มันเค็มไง Kru Lee อ๋อมันไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะมันไม่ใช่จุดตรงนั้นเลยเพราะว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยต้องการน้ำเปล่าน้ำจืดใช่ไหมคะถ้าเราดื่มน้ำที่มันเค็มมากๆหรือว่าดื่มน้ำอัดลมมากๆดื่มกาแฟมากๆดื่มชามากๆดื่มอะไรที่มันร่างกายไม่ได้ต้องการนะคะมันก็ไม่ดีต่อร่างกายของเรานะคะแล้วมันก็อาจจะไปทำให้การกรองของน้ำของไตเรานะคะทำให้ไตเราเสียหายแล้วเราก็เสียชีวิตได้หรือว่าเราต้องผ่าตัดอะไรประมาณนี้ It is important to take care of our rivers, lakes and canals. แล้วมันสำคัญมากเลยที่เราต้อง take care ดูแลแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำ river สอง lake ทะเลสาบสาม canal นะคะ ก็คือคลอง แต่จริงๆแล้วก็ต้องดูแลอะไรอีกอันหนึ่งรู้ไหม forest ป่า เพราะว่าป่านะคะ ป่าเป็นต้นน้ำให้กับเรานะคะ อุ้มน้ำไว้ขณะที่ฝนตกลงมาใช่ไหมคะ กักเก็บน้ำเอาไว้แล้วมันก็ค่อยๆปล่อยน้ำออกมา กลายเป็นลำธารเป็นแม่น้ำกลายเป็นคลองนะคะ แล้วก็ไหลเลี้ยงทั้งประเทศของเราเลยนะคะ โอเค next because we can easily pollute what little fresh water we have นะคะ และเราก็ยังสามารถที่จะแบบว่าช่วยให้น้ำของเรานี่นะคะ สดชื่นได้นะคะ ง่ายๆเลยที่การที่จะลดมลภาวะได้นะคะ โอเค อุ้ยตายมีแค่นี้เองน่ารักน่ารัก โอเค next is your work. Next is your work นะคะ Match the words with the picture. Match the words with the picture นะคะ ให้จับคู่คำกับรูปภาพ คำกับรูปภาพ เด็กๆทำมาเองได้เลยเนาะนะคะ We use water for drinking รูปไหนคือ drinking Growing plants รูปไหนเป็น growing plants ปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ Cleaning and washing นะคะทำให้สะอาดซักล้างต่างๆ energy ให้พลังงาน transportation แปลว่าการคมนาคม playing หรือว่าเอาไปเล่น อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ Just only write letter write the letter in the blank นะคะ ก็เขียนลงไปว่าคำตอบของเด็กๆคืออะไร แล้วเดี๋ยวเรานะคะ ก็ถ่ายรูปหน้านี้นะคะ เอาสมุดวางไว้ด้านซ้ายของหนังสือนะคะ เอาสมุดวางไว้ด้านซ้ายของหนังสือไม่ยากเลยนะคะ หนังสืออยู่ไหนเอ่ย แล้วก็ถ่ายมาพร้อมกันเลยค่ะ เอ๋สมุดไปไหน นะคะ วางคู่กันแบบนี้นะคะ ถ่ายมาชัดๆนะคะ วางตรงๆ แล้วก็ถ่ายมาสองหน้าเลย เดี๋ยวคุณครูจะได้ตรวจพร้อมกันสองหน้าเลยนะคะ หลังจากนั้น เดี๋ยวปิดวิดีโอนะคะ แล้วเด็กๆก็ต้องไปทำแบบฝึกหัดต่อด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีวิดีโอพ่วงท้ายมาให้นะคะ ไปดูเรื่องน้ำเพิ่มเติม แล้วเราก็จะเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ See you next week นะคะ ก็ Kru Lee ก็คิดถึงเด็กๆนะ ก็อย่าลืมทำงานนะให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่ง dictation ส่งแบบฝึกหัดหน้า 31 31 นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปตอนเรียนตอนทำแบบฝึกหัดมาให้ด้วย แล้วเราเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ ส่งงานในอัลบั้มค่ะ บ๊ายบายค่ะ